3นา,าทีเหมือนกันนะคะผ่าน,นในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะก็เป็นเส้นบีขาวเนาะนะคะ,นะคแช่น้ำเอาไว้เครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้านิ้มมันสรัรหน้าตานสานปรปะตานไหมคะนะคะ,นะคสัรหน้าตานสารปะตานไหมคะ จ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะต่อมานะคันะครหอมแล้วหอมแลวนะครัต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะตอนช่วงที่รอรวกหมี่นะคะตอนนี้หมูในกระท้เสร็จแล้วนะรเราก็จะเอาขึ้นมานะเครื่องปรุงของเรานะคนี่จ้าน้ำมัน จ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะแบบน,นี้ก็ทำนะฮะเส้นมีนะคะมีขขาวแห้งเนี่ยทําแบบง่ายๆค่ะนะ,ะใช้เวลาคลิปเครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้าน,น,น้ํามันต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไปเนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะปรุงเลยนะคะปรุงเลยอ่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะครับนี่ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไปนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะปรุงเลยนะคะปรุงเลยอ่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะเติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะฮะเนี่ยหมูเย็ดหมูเย็ดนะฮะ ใส่หมูลงไป้านะคปรุงเลยนะคะปรุงเลยอ่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะฮะตเติมผงปรุงรสล,ง,ลงไปนีดหน่อยนะต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะ,ะตอนช่วงที่รอรวกวหมี่นะคะนะตอนนี้หมูในกระทกเสร็จแล้วนะ,ะเราก็จะเอาขึ้นมานะคะ ในกระ connect, glass, our, <ioso> ทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะเราต้มหมูลงไปด้วยนะคะแล้วต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไปนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้าน้ำมันเครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้าน้ำมันนี่จ้าผมปรุงรสนิดหน่อย นะแล้วก็น้ําตาลเนาะความหวานใส่น้ําตาลลงไปเลยนะน้ำตาลนะเนี่ยหมูเยกหมูเยบนะฮใส่หมูลงไป้านะคะหอมแล้วหอมแล้นะกินกันเลยนะคะ ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไปเเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะลาาแล้วก็คุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนคะคะหอมหอมหอมเอาเส้นหมี่นะะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะะี่ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะ ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยล,ลงไปเนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเอาเส้นหมี่นะ,ะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะ,ะนี่ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะ,ะนี่จ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะเครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้าน้ำมันสามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านมีในกระชอนนะคะในกระชอนที่ เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะแะช่น้ำเอาไว้ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะเราต้มหมูลงไปด้วยนะคะเราสามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านีในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะแะช่น้ำเอาไว้ ในกระทะนะค่ะในกระทะนะคะนี่นะคะเราต้มหมูลงไปด้วยนะคะเขึ้นมาเลยอุปกรอนตักของเรานะะอืใส่หมูลงไปนะคะนะคะหอมลวหอมแล้วนะะเส้นหมี่นี่ก็จะมีถั่วง,งอกอยู่แน่น,นะเพี้ยนๆนะฮะใส่ถั่วง,งอกลงไปด้วย อ่าสามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านมีในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะ้ออ่าแช่น้ําเอาไว้สามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านมีในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะ้ออ่าแช่น้ําเอาไว้สามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านมีในกระชอนนะคะในกระชอนที่ เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้สำน้าตาน่ารับประทาน,นไหมคะนะคะเข็นมาเลยอุปกรณ์ตักของเรานะคะใส่หมูลงไปนะคะนะะคประมาณสิบนาทีได้แล้วแล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะในกระทะนะคะจุ่มลงไปเลยนะคะเราจะเครื่องปรุงของเรานะคะนี่จ้าน้ำมันมกินกันเลยนะคะในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะเราต้มหมูลงไปด้วยนะคะเราสามนาทีเหมือนกันนะคะถ่านในกระชอนนะคะในกระชอนที่ เตรียมไว้นะคะมันก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะฮะแช่น้ำเอาไว้นะคะหอมลวหอมลวนะคะกินกันเลยนะคะเส้นหมี่ก็จะมีตัวงอกอยู่แน่นนะ,ะเ,นเพื่อนยนะคะใส่ตัวงอกลงไปด้วยจ้าน,ะ,ะ,นะ,ะในกระทะนะค่ะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะเราทำประมาณสิบนาทีได้แล้วแล้วก็ตัวงอกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะใส่กระทะนะคะจุ่มลงไปเลยนะคะเราจะนะคะหอมลวหอมแล้วนะะเส้นหมี่นะคะเส้นหมีะคะม่คลุกใส่ปูนะคะอันนี้ก็ทานได้แล้วอร่อยสุดๆจ้าดดเดี๋ยวเราไปทดลองชิมนะคะหอมลวหอมแล้วนะคะ จะผมปรุงรสนิดหน่อยนะแล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะน้ำตาลนะฮแล้วก็มีผักอีกนีดหน่อยเพิ่มสีสันนะฮะน้ำมันน้ำมันคือกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกรวมกันนะแล้วก็จะเป็นนะ จ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะต่อมานะ่ะจ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะแบบนี้ก็ทํานะคะเส้นหมี่นะคะหมี่ขาวแห้งเนี่ยทําแบบง่ายๆค่ะนะใช้เวลาคลิปจ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะแบบนี้ก็ทํานะคะเส้นหมี่นะคะหมี่ขาวแห้งเนี่ยทําแบบง่ายๆค่ะนะใช้เวลาคลิปจ้าผมปรุงรสนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็น <t desserts> ้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะน้ำตาลนะขึ้นมาเลยนะก่อนตักของเรานะใส่หมูลงไปนะฮนะคะหอมลวหอมแลวนะฮะปรุงเลยนะฮะปรุงเลยอ่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะฮะเติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย น้ำมันน้ำมันคือกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกควมกันนะ,ะแล้วนี่ก็จะเป็น,นะะเอาเส้นหมี่นะ,ะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะนี่กะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะสามนาทีเหมือนกันนะคะผ่านในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะ่ก แช่น้ำเอาไว้จ้ผงปรุงรสนิดหน่อยนะแล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะน้ำตาลนะกินกันเลยนะคะน้ำมันน้ำมันคือกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกรวมกันนะแล้วนี่ก็จะเป็นนะจ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ต้มอมาเนะ,ะ่ยฮะต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะ,ะตอนช่วงที่รอรวกหมี่นะคะนะ,ะตอนนี้หมูเ